อะไรเนี่ย
ชุดขาด เฮ้ย
ชุดขาดเหรอ ขาดขนาดนี้คงถ่ายไม่ได้แล้วมั้งคะ
ใครดูแลคอสตูม ใครครับ
ฉันเองค่ะ
คุณอีกแล้วเหรอ ผมไม่เข้าใจทำไมเวลามีเรื่องบ้าๆเกิดขึ้นคุณต้องโผล่มาตลอดอะ
ฉันขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะแก้ไขเดี๋ยวรับผิดชอบเองค่ะ
รับผิดชอบยังไง คุณไม่เคยรับผิดชอบอะไรได้ คุณนี่มันตัวถ่วงนะชัด
ฉันขอโทษจริงๆนะคะฉันขอโทษจริงๆค่ะ
จะไปไหนก็ไปไป แล้วไม่ต้องโผล่หน้ามาให้ผมเห็นอีก
บอสคะใจเย็นๆนะ
ผมไล่คุณออก มองอะไรเรา ไล่ออกไปดิ ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ออกไป
ทุกคนคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ